สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอ่างล้างจานแบรนด์ อีฟ รุ่น ANDES เจ็ดหกศูนย์ทับสี่แปดศูนย์ นะคะ อ่างล้างจานรุ่นนี้ผลิตจากหินแกรนิตบดอัดขึ้นรูป มีให้ลูกค้าเลือกอยู่ สอง สีก็คือสีดำและสีเทานะคะ อ่างล้างจานรุ่นนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร มีความลึกถึงก้นอ่างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร อ่างล้างจานรุ่นนี้พิเศษมาพร้อมกับ accessory ทั้งหมด สาม ชิ้น ได้แก่ที่กดสบู่ ตะกร้าปรับระดับได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับยืดหดได้แบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เขียงไม้ แบบนี้นะคะ เขียงไม้ตัวนี้มีความพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตที่ความโค้งมนของเขียงไม้ตัวนี้ จะรองรับกับความโค้งมนของอ่างล้างจานรุ่นนี้ได้อย่างพอดีเลยค่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สำคัญสำหรับอ่างล้างจานรุ่นนี้ก็คืออ่างล้างจานรุ่นนี้มี step อีกหนึ่ง step รองรับอยู่ภายในนะคะ ประโยชน์ก็คือเมื่อลูกค้าวางอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับอ่างล้างจานรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กดสบู่ เขียงไม้และตะกร้าปรับระดับ จะทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ในระนาบเดียวกัน เพิ่มความเรียบร้อยสวยงามให้กับห้องครัวของคุณค่ะ นอกจากที่กดสบู่ ตะกร้าที่ปรับขนาดได้และเขียงไม้ ทางอีฟยังมีท่อน้ำทิ้งดักกลิ่นนะคะ แล้วก็มีสะดือตะกร้าแบบนี้นะคะ แถมให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ สะดือตัวนี้มีขนาดใหญ่นะคะ จึงเหมาะสำหรับการใส่เศษอาหารจำนวนมากค่ะ
โดยอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับอ่างล้างจาน ANDES เจ็ดหกศูนย์ทับสี่แปดศูนย์ มีจำนวนทั้งหมด ห้า ชิ้น ได้แก่ หนึ่ง เขียงไม้ สอง ตะกร้าสะเด็ดน้ำ สาม ขวดกดน้ำยาล้างจาน สี่ สะดือตะกร้าสแตนเลส และ ห้า ท่อน้ำทิ้งดักกลิ่น